สวัสดีครับผมนายเวชพิสิทธิ์บุญส่งประเสริฐนะฮะเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวไรเดอร์ครับ ทำไมถึงแต่งตัวเป็นไอ้มดแดงขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมก็คือเป็นความชอบส่วนตัว เมื่อก่อนเนี่ยพี่ไม่ได้เป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนพี่ทำงานธนาคารแล้วพี่ early มาขายก๋วยเตี๋ยวพี่ทำงานธนาคารมา19 ปี เป็นระดับผู้จัดการ เมนู เด็ดที่สุดตอนนี้ก็คือไรเดอร์ two in one ที่พี่ไปออกรายการมาเป็นเมนู2เมนูอยู่ในชามเดียวกันก็คือเอาต้มยำปลาน้ำข้นกับต้มยำหมูน้ำแดงมาผสมอยู่ในชามเดียวกัน พี่จะมีซอสพริกน้ำแดงซึ่งเป็นสูตรของที่ร้านเองใส่ไปด้วยเพื่อเพิ่มรสชาติให้มันกลมกล่อมขึ้น ของร้านพี่เนี่ยมันจะไม่เหมือนร้านอื่นก็คือว่าก๋วยเตี๋ยวร้านพี่เนี่ยจะใส่ปลาท่องโกทอดกรอบเป็นท็อปปิ้งให้กับลูกค้าด้วยซึ่งก๋วยเตี๋ยวทั่วไปเนี่ยเขาจะใส่ เกี๊ยวกรอบเต้าหู้ทอดแต่ร้านพี่ใส่ปลาท่องโกทอด ก็หมูตุ๋นนี่ก็ทำเองหมูตุ๋นนี่ก็สูตรของเองคือจะตุ๋นให้แบบนุ่มกินเข้าไปแบบนุ่มแบบว่าเหมือนละลายในปากนี้ครับเนื้อปลานี่ก็เราก็ต้องคัดสรรเนื้อปลาที่แบบ ที่ดีที่สดร้านพี่เนี่ยจะซื้อของทุกวันนะจะขายแบบวันต่อวันเลยหมดไม่มีการซื้อมาสต็อกเพื่อที่จะให้มันสด อยู่ตลอดแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะคิดค้นเมนูใหม่ขึ้นมาคือนะก็คือเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำแกงส้มไข่ชะอมนะ
รู้จักกับที่นี่มาก็แวะมากินเรื่อยๆ ก็มีทั้งต้มยำปลาน้ำข้นน้ำใส แล้วก็ในส่วนของก๋วยเตี๋ยวก็เป็นพวก ต้มยำโบราณ ก็ดูเป็น กิมมิคของร้านดี เป็นอะไรที่เราชอบตั้งแต่เด็กๆอะนะมดแดงอะรสชาตินี่ผมว่าได้เลยนะ ถ้าไปเทียบแบบพวกมิชลิน5ดาวอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเอาอยู่นะ ต้องลองต้องลอง
ร้านของพี่อยู่ที่ปากซอยลาดปลาเค้า62 นะฮะร้านเปิด 10 โมงถึง 5 โมงเย็นหยุดทุกวันจันทร์นะฮะถ้าใครมาไม่ถูกก็โทรมาสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์ 029715351 หรือเบอร์มือถือ 0982501909 ครับถ้าอยากให้ไอ้มดแดงทำก๋วยเตี๋ยวให้กินแล้วมาไม่ผิดหวังเชิญได้ครับที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไรเดอร์ครับผม ขอฝากเพลงสักเพลงได้ไหมพี่แต่งเองนะ ก๋วยเตี๋ยวไรเดอร์ก๋วยเตี๋ยวไรเดอร์ต้องมากินต้องมากินอร่อยถูกใจไม่ต้องปรุงอร่อยถูกใจไม่ต้องปรุงต้มยำหมูต้มยำปลา ซอกแซกชิมแค่ดูก็อิ่มอร่อยฟินติดจอ